ตอนที่ สาม เปิดโปงความจริงใน Metaverse การเปิดเผยหลักฐาน ซิชาหลบหลีกการโจมตีจากอวตารหุ่นยนต์ป้องกันได้สำเร็จ และสามารถดาวน์โหลดไฟล์เสียงหลักฐานจากห้องเก็บข้อมูลลับได้ ในขณะเดียวกัน สมศักดิ์ที่อยู่ในโลกจริง ก็สามารถเจาะเข้าระบบของคุณเอกภพ โปรดิวเซอร์ของโนวาและค้นพบหลักฐานเพิ่มเติมที่ยืนยันว่า เขาจงใจติดตั้งโปรแกรมคลื่นเสียงความถี่สูง ในอุปกรณ์ วี อาร์ รุ่นใหม่ สิชา ฉันได้หลักฐานแล้วว่าเอกภพจงใจติดตั้งโปรแกรมอันตรายลงในอุปกรณ์ วี อาร์ สมศักดิ์แจ้งสิชา มันถูกออกแบบมาให้ทำงานเมื่อโนวาอยู่ในสภาวะที่อ่อนแอพอดี เพื่อให้ดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุ สิชาเปิดไฟล์เสียงที่ดาวน์โหลดมาได้ บทสนทนาระหว่างโนวากับเอกภพถูกเปิดเผยต่อหน้าอวตารหุ่นยนต์ป้องกัน มันเป็นบทสนทนาที่เอกภพกดดันโนวาอย่างหนัก และข่มขู่จะทำลายอาชีพของเธอ หากไม่ยอมใช้ วี อาร์ รุ่นใหม่ที่ยังไม่ได้รับการทดสอบอย่างสมบูรณ์ เผชิญหน้ากับโปรดิวเซอร์ เมื่อหลักฐานทั้งหมดถูกเปิดเผย อวตารหุ่นยนต์ป้องกันก็หยุดการโจมตีลง และระบบรักษาความปลอดภัยของ Celestial Stadium ก็กลับคืนสู่สภาวะปกติ สิชาถอนตัวออกจากเมทาเวิร์สและกลับมายังโลกจริง สมศักดิ์และสิชาเผชิญหน้ากับคุณเอกภพที่สำนักงานของเขา เอกภพยังคงปฏิเสธข้อกล่าวหาและพยายามบ่ายเบี่ยง หลักฐานทั้งหมดชัดเจนแล้วคุณเอกภพ สมศักดิ์ยื่นเอกสารและแสดงข้อมูลบนแท็บเล็ตให้เขาดู คุณจงใจติดตั้งโปรแกรมอันตรายลงในอุปกรณ์ วี อาร์ เพื่อผลักดันเทคโนโลยีใหม่ของคุณ และคุณรู้ดีว่าโนวามีความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายถึงชีวิต ซิชาเปิดไฟล์เสียงบทสนทนาที่บันทึกไว้ในเมทาเวิร์สให้เอกภพฟัง เสียงของโนวาที่บ่นเรื่องอาการป่วยและความกังวลใจ ถูกเล่นซ้ำในห้องนั้น เอกภพมีสีหน้าซีดเผือด เขาไม่มีทางปฏิเสธได้อีกต่อไป ความยุติธรรมในโลกแห่งเทคโนโลยี คุณเอกภพถูกจับกุมและดำเนินคดีตามกฎหมาย การสืบสวนเพิ่มเติมยังพบว่ามีผู้ร่วมสมคบคิดอีกหลายคน ที่พยายามปิดบังความจริงเพื่อปกป้องผลประโยชน์ทางธุรกิจของตนเอง คดีนี้เป็นบทเรียนสำคัญที่ชี้ให้เห็นถึงอันตรายของการละเลยจริยธรรมในการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ภายหลังคดีนี้ สื่อมวลชนทั่วโลกต่างพากันชื่นชมทนายสมศักดิ์และสิชา ที่สามารถไขคดีฆาตกรรมสุดล้ำในเมทาเวิร์สได้สำเร็จ และทำให้โลกตระหนักถึงความสำคัญของการกำกับดูแลเทคโนโลยีเสมือนจริงให้ปลอดภัย สมศักดิ์และสิชากลับมายังสำนักงานของพวกเขา คดีนี้ไม่เพียงแต่ทำให้พวกเขาได้รับชื่อเสียง แต่ยังทำให้พวกเขาได้เรียนรู้ว่า ในโลกที่เทคโนโลยีพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ความยุติธรรมก็ต้องก้าวตามให้ทันเสมอ